สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อนางสุภาพร เครือต้าหมา เกิดวันที่ 14 สิงหาคม 2509 ปัจจุบันอายุ 55 ปี๋ อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 10 ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง สมัยเป๋นละอ่อนนะเจ้า ข้าเจ้าก็จ้วยป้อจ้วยแม่เยียะก๋านนะเจ้า ตั้งแต่อายุ 15 ปี๋ มันก็เป๋นเวลาเมินมาเป๋น 40 ปี๋แล้วนะเจ้า พื้นตี้หมู่เนี้ยแต่ก่อนนะเจ้า เป๋นพื้นตี้ทำนาทั้งหมดเลย แล้วก็มีความคิดริเริ่มว่าในก๋านทำนาเนี่ยมันเป๋นอุปสรรค เพราะว่าเฮารายได้น่ะ ก๋านทำนาปี๋นึ่งได้นึ่งครั้งนะเจ้า ก็เลยขอพื้นตี้ของป้อนะเจ้า มาเพื่อแบ่งมาทำของเรื่องของสมุนไพรนะเจ้า คนเฒ่านี่เปิ้นหวงนานะเจ้า เปิ้นบ่มี เปิ้นขัดใจ๋ขนาดนักเลยนะเจ้า ตี้ว่าจะเอานาผืนนี้มาทำสวนสมุนไพรนะเจ้า พอเฮาไปอู้เหตุผลหื้อเปิ้นฟังว่า ก๋านทำสวนสมุนไพร ก๋านทำแบบผสมผสานเนี่ย มันจะได้ทำหื้อเฮามีรายได้รายวันและก็รายเดือน เปิ้นก็เลยตกลงแบ่งตี้นานะเจ้า เป๋นพื้นตี้แห่งเนี้ย มีพื้นตี้ทั้งหมด 3 ไร่ 3 งานนะเจ้า แล้วก็เฮาก็มีลูกบ่าวนะเจ้า ตี้เฮียนจบในเรื่องของก๋านจัดก๋านสมุนไพรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะเจ้า คือน้องตะวัน มาจ้วยวางแผนผังก๋านปลูกนะเจ้า ทุกอย่าง แล้วก็จัดสรรเรื่องของพันธุ์ต่างๆ มาปลูกนะเจ้า เพื่อขาย ข้าเจ้ารวมกับข้าเจ้าเป๋นแม่ก๊าตวย เป๋น อสม. ตวยนะเจ้า มีความฮู้เรื่องของสุขภาพ เฮาก็เลือกสรรเอาสิ่งตี้ดีๆ มาปลูกพันธุ์ดีๆ ตังนั้น บ่ว่าจะเป๋นหม่อน เชียงดา หญ้าหวาน จิงจู้ฉ่าย ปี๋ 2562 ครอบครัวของข้าเจ้าพบกับจุดเปลี่ยนหลายครั้ง เพราะว่าสามีนะเจ้า ป่วยด้วยโรคเกล็ดเลือดต่ำ ก๋านล้มป่วยลงนะเจ้า เฮาก็ได้ฮักษานะเจ้า เป๋นเวลานอนเป๋นพักเป๋นเวลา 6 เดือนนะเจ้า หลังจากหั้นเฮาก็มาปรึกษากั๋นว่า หากเฮาจะทำขับอาชีพเป๋นอาชีพขับรถตู้ส่งนักเรียนต่อไปเนี่ย มันจะบ่เกิดความบ่ปลอดภัยกับตั๋วเก่า แล้วก็ผู้โดยสาร เฮาก็เลยเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบผสมผสานแบบพอเพียงนะเจ้า แล้วก็จัดก๋านก๋านปลูกสมุนไพร ร่วมกับก๋านปลูกผัก แล้วก็ลุงเปิ้นก็ลงมาทำเรื่องของก๋านเลี้ยงวัวเนาะ ผสมผสานเลี้ยงวัว ปลูกพืช ดูแลพืชผักในไร่ของเฮา ร่างก๋ายของเปิ้นดีขึ้น ดีขึ้นต๋ามลำดับ ด้วยเหตุผลตี้ว่าได้พักผ่อนเพียงพอนะเจ้า ได้ออกก๋ำลังก๋ายอย่างเต็มตี้ แล้วก็ได้สูดอากาศตี้มันสดชื่นทุกวันนะเจ้า ก็ทำหื้อร่างก๋ายเปิ้นดีขึ้นเป๋นปกติ แม่นก่อเจ้าลุง
นี่ละ
เป๋นผลพลอยได้นะเจ้าของก๋านทำเกษตร และเฮายังอยากเผยแผ่นะเจ้า หื้อกับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ตี้ว่า เฮียนจบมาแล้ว มันบ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องไปทำงานนะเจ้า แล้วก็บางทีคนรุ่นใหม่เนี่ย มีความฮู้ มีหยังตี้มาพัฒนา อย่างกับลูกของข้าเจ้าทั้งสองคนเนี่ย เปิ้นก็ไปทำงาน แล้วก็ต๋ามความถนัดของเปิ้น แต่เปิ้นก็เป๋นตี้ปรึกษาหื้อป้อหื้อแม่เป๋นอย่างดีเลยเจ้า